รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทย เราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันอาทิตย์ทางททบห้านะคะ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ กับเรื่องราวสาระต่างๆนะคะ ที่เรานำมามอบให้กับคุณผู้ชมค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็ลองดูเลยว่าวันนี้เนี่ยเรามีอะไรที่น่าติดตามบ้าง ไม่ว่าจะเป็นรอบรู้เกี่ยวกับเรื่องของเมืองไทยต่างๆ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของสถานธรรมสถานที่ที่คุณผู้ชมนะคะ สามารถไปร่วมกันแก้ปีชง หรือว่าไปร่วมกันขอพรไหว้พระกันได้ค่ะ ไปรับชมสิ่งต่างๆที่เรานำมาฝากในวันนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเวลานี้กำลังถ่ายทำที่หน้าศาลเจ้าพ่อทับศาลเจ้าพ่อทับเนี่ยมีกระทั่งองค์หลวงปู่ทวดที่ว่าใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับถ้ามีเวลาได้ผ่านมาทางจังหวัดสมุทรปราการนะครับแวะเข้ามาดูมาเที่ยวอีกสักครู่คือผมจะพาท่านไปดูที่ผมเป็นประธานอยู่นะครับก็คือ โรงเจฮะงี้เข่งก็อยู่ติดกันเนี่ยครับอยู่ข้างๆองค์หลวงปู่ทวดมิฉะนั้นท่านมาเนี่ยท่านได้ทุกอย่างนะครับมาที่ศาลเจ้าพ่อทับเนี่ยท่านจะได้ไหว้โรงเจก็มีไหว้พระเก้าวัดก็มีมีหลวงพ่อทันใจเทพทันใจอีกสักครู่เดี๋ยวผมจะพาท่านเดินไปดูพาท่านไปดูจุดที่เรียกว่าโรงเจฮะงี้เข่งมีความสวยงามเป็นยังไงนะครับแล้วก็ที่ศาลเจ้าพ่อทับเนี่ยมีความสวยงามเป็นยังไงมีองค์หลวงปู่ทวดที่ว่าใหญ่ที่สุดมีศาลาเก้าวัดที่ว่าดีที่สุดวันนี้จะพาท่านไปชม ที่โรงเจฮะงี้เข่งนะครับมีหลายๆอย่างท่านมาชมจะทราบดีว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ไหมคือดีหรือไม่ดีสวยหรือไม่สวยเนี่ยเดี๋ยวท่านมาดูด้วยตัวท่านเองท่านจะทราบดีว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยนะครับขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับในนามผมเนี่ยเป็นประธานทั้งหมดนะครับทุกที่นะครับผมเป็นประธานแล้วก็มอบให้อย่างโรงเจเนี่ยฮะก็ผมก็ได้มอบให้คุณลุงหรือคุณอภิสิทธิ์สิริวรวิทย์นะฮะเป็นคนดูแลแทนผมเป็นผู้จัดการนะฮะก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันนี่เราก็จะมองเห็นหลวงพ่อสังฆจายเป็นเป็นศาลแรกนะครับอันนี้อยู่ในบริเวณศาลเจ้าพ่อทับอันนี้คือเป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับเจ้าแม่กวนอิมที่มีความสวยงามดูในทีวีท่านจะทราบดีว่าคือศาลเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยมีความสวยงามเป็นยังไงเจ้าองค์เจ้าแม่กวนอิมสวยงามเป็นยังไงนะครับก็จะมีสะพานนะครับมีสะพานสะพานมหามงคลนะครับสะพานนี่เชื่อผมตั้งชื่อไว้เป็นสะพานมหามงคลเวลานี้เราก็มาอยู่ที่สะพานจะเดินไปที่โรงเจฮะเง่เข่งนะครับเดินไปอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วถ้าเรามองไปทางด้านนี้ก็มองเห็นด้านข้างขององค์หลวงปู่ทวดนะครับที่ท่านเห็นเห็นไหมครับแล้วก็คือเดินไปอีกนิดเดียวก็จะถึงโรงเจฮะเง่เข่งคือในนามผมที่ผมเป็นประธานเนี่ยผมก็ต้องเลือกเฟ้นอย่างดีจะเป็นมังกรจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คือ ผมเป็นคนออกแบบเองทั้งสิ้นนะครับก็ดูแล้วจะมีความสวยงามท่านดูอย่างนี้ไปท่านท่านมองไปทางด้านหน้าของผมนะครับท่านก็จะเห็นเนี่ยโรงเจฮะงี้เข่งมันก็ติดกันอยู่นี่แหละฮะอยู่คล้ายๆล้อมคอคลองสำโรงพอดีไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะมีเจ้าหลวงปู่ทวดเพราะตอนนี้คือเราจะอยู่ด้านหลังด้านข้างขององค์หลวงปู่ทวดที่เรามองเห็นอยู่นะครับเวลาเนี้ยที่เรายืนอยู่ตรงนี้เราก็จะมองเห็นบนสะพานนี่ครับเราก็จะมองเห็นองค์หลวงปู่ทวดที่ตั้งตระหง่านอยู่ณบริเวณศาลเจ้าพ่อทับนะครับ อ่า ก็เห็นไหมครับประตูนี่มีความสวยงามเนี่ยครับนี่คือโรงเจฮะงี้เข่งนะครับทุกท่านก็จะมองเห็นว่าโรงเจฮะงี้เข่งนั้นเป็นสถานที่ ที่ว่ามีเวลาหน้ากินเจก็ดีจะเป็นวันธรรมดานี่ก็ดีก็ก็มีคนมากราบไหว้อยู่ตลอดเวลานะครับท่านเห็นแล้วใช่ไหมฮะเวลานี้เรามาถึงโรงเจฮะงี้เข่งแล้วนะฮะท่านก็จะมองดูว่าโรงเจฮะงี้เข่งตามที่ผมกราบเรียนแล้วเนี่ยว่ามีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งก็ขอกราบเรียนเชิญท่านพ่อแม่พี่น้องครับจะมากินเจจะมาไหว้โรงเจจะมาไหว้ผูกโจ้จะมาไหว้อะไรคือที่นี่มีหมดทุกอย่างนะครับก็ขอกราบเรียนว่าอันนี้เป็นของจีนนะฮะคือเป็นโรงเจด้านหลังก็คือเป็นองค์หลวงปู่ทวดที่ว่าใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็มีองค์เจ้าพ่อทัพอยู่อยู่ข้างหน้านะครับก็เป็นเขตของพระจีนทั้งหมดนะครับด้านหลังคือหน้าองค์หลวงปู่ทวดเนี่ยจะเป็นพระไทยทั้งหมดนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านพ่อแม่พี่น้องครับถ้ามีโอกาสได้มาที่ศาลเจ้าพ่อทัพ แล้วก็จะมาเจอองค์หลวงปู่ทวดที่ว่าใหญ่ที่สุดมีโรงเจฮะงี้เข่งมีทั้งการสถานที่ มากมายครับนะฮะไม่ใช่จะมีโรงเจยังมีท่านเดี๋ยวคือผมจะพาเข้าไปชมมีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งเนี่ยฮะคือ การฝีมือทุกอย่างที่ตกแต่งนะฮะพร้อมทั้งผมพร้อมทั้งคุณอภิสิทธิ์สิริวรวิทย์เนี่ยก็ช่วยกันออกแบบดูว่าอันไหนที่มันสวยงามอันไหนที่มันดีก็เอามาบรรจุอยู่ที่โรงเจฮะงี้เข่งของเราแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในโรงเจฮะงี้เข่งเนี่ยยังมีพระพุทธรูปด้านนี้คือเราเห็นไหมฮะเธอถ้ามองไปทางนี้ปุ๊บเนี่ยท่านมองตามผมที่ผมชี้ไปเนี่ยคือเนี่ยด้านหลังขององค์หลวงปู่ทวดท่านลองมองดูสิครับว่ามันไกลกว่าไกลไหมฮะโรงเจฮะงี้เข่งกับหลวงปู่ทวดหรือศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยมันอยู่ในบริเวณเดียวกันทั้งหมดจริงๆแล้วมันอยู่ในบริเวณเดียวกันทั้งหมดเพราะมีเดินสะพานมานิดเดียวนะฮะเดินข้ามสะพานมานิดเดียวท่านก็จะมองเห็นโรงเจฮะงี้เข่งแล้วนะครับก็ท่านลองดูฮะการความสวยงามจะเป็นมังกรจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านเห็นมังกรของโรงเจฮะงี้เข่งแล้วท่านจะตกใจว่าเอ๊ะทำไมมีความสวยงามขนาดนี้ท่านไม่มีครับที่ประเทศไทยไม่ว่าที่ไหนนะฮะคือมังกรเนี่ยจะมีความสวยงามใหญ่โตมีพลังวังชานะครับดูเขี้ยวเล็บของ มังกรทุกเสานะครับท่านจะเห็นว่าโอ้โหเขี้ยวเล็บนี่รู้สึกว่าเป็นพลังที่แข็งแรงนะครับมิฉะนั้นคือจะต้องทำให้หน้ามังกรเนี่ยเป็นหนุ่มเนี่ยฮะคือเรามีแม้กระทั่งเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับนี่เจ้าแม่กวนอิมพันมือตั้งอยู่ณโรงเจฮะงี้เข่งนี่ก็เป็นรูปจำลองเจ้าพ่อไต้ฮงกงที่พระพาชัยนะครับก็จำลองมาอยู่ที่นี่ โรงเจฮะงี้เข่งของเรานะฮะท่านดูในทีวีท่านก็เห็นแล้วว่าน่าจะมาดูนะฮะท่านน่าจะมาดูว่าเอ๊ะดูไปแล้วมันสวยงามเป็นอย่างยิ่งจริงๆนะครับอันนี้เป็นโรงเจฮะงี้เข่งของเรานะครับก็อยู่ในสถานที่เดียวกันที่ที่ผมเองเป็นประธานทั้งหมดฮะแล้วก็คุณ คุณอภิสิทธิ์สิริวรวิทย์เนี่ยก็เป็นผู้จัดการ ที่โรงเจฮะงี้เข่ง อยู่ในบริเวณองค์หลวงปู่ทวดอยู่ในบริเวณศาลเจ้าพ่อทัพนะครับ อยู่ติดกันหมดก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับเราไปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็เราจะไปถ่ายทำการทำปีชงของศาลเจ้าพ่อทัพคือท่านทำเนี่ยที่ทำให้ถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆเนี่ยเพราะว่าทำไม่เหมือนที่อื่นก็คือต้องมีพิธีกรไปเรียนรู้มาจากประเทศจีนจริงๆแล้วถึงจะมาทำประเทศไทยได้นะก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องอีกสักครู่เราก็จะไปดูการทำปีชงที่ว่าไม่เหมือนคนอื่นและเป็นแห่งแรกของประเทศไทยแล้วก็มีอยู่ที่เดียวในประเทศไทยก็ขอกราบเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ
ยกเทียนแล้วว่าตามนะคะ เทพไทยสวยเอียะ ขอถวายเทียน แสงเทียน นำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ชีวิต ยกถวายสามครั้งนะคะ ขึ้นลงนะคะ ระวังด้วยนะคะ และเอื้อมวางด้านหน้าเลยนะคะ จ้า ต่อด้วยผลไม้เลยค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ยกถวายสามครั้งนะคะ ระวังเลยจ้า ต่อด้วยกระทงพร้อมกระดาษแดงนะคะ ตั้งชุดเลย ตั้งชุดเลยนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง ยกถวายสามครั้งนะคะ ระวังนะคะ กระดาษสีชมพูที่อยู่ใต้ท้องกระทงเอาออกมานั่งคุกเข่าอ่านนะคะ ตั้งแต่ข้าพเจ้าชื่อนะคะ จนถึงบรรทัดสุดท้ายนะคะ ต่อด้วยของหนักอัญเชิญนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ ดูตัวอย่าง ปัดตั้งแต่ศีรษะแนบลำตัวจรดปลายเท้าปัดออกข้างนะคะ สิบสามครั้งนะคะ นับเองปัดสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้าย สิ่งอัปมงคล โรคภัยไข้เจ็บใดๆ ปัดออกไปให้หมดจากตัวเรา ขอให้ท่านปกป้องคุ้มครองนะคะ นับนะคะ สิบสามครั้ง ดูตัวอย่างนะคะ สองมือจับนะคะ สองมือจับ กวักเข้าหาตัวนะคะ สามครั้งนะคะ ขอบคุณ
ผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ในบริเวณศาลเจ้าพ่อทัพจงประทานพรให้ท่านผู้ชมในปัจจุบันจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทย ทางช่องททบห้าทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาหกโมงเช้านะคะ ค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดข่อยนะคะตำบลคลองกระแชงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ค่ะและภายในวัดนะคะมีสาระดีๆเกี่ยวกับงานบุญนะคะ มาฝากท่านสาธุชน และผู้ชมรายการทุกๆท่านนะคะ ภายในวัดนะคะจะมีงานอะไรกันบ้างเดี๋ยวน้องจิ๊บนะคะจะพาท่านสาธุชนผู้ใจบุญทุกๆท่านนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดข่อย และภายในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ ที่วัดข่อยจะมีงานเททองนะคะ และก็มีงานหล่อระฆังนะคะถึง ห้า ใบ เดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดข่อย และกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวยงามภายในวัดข่อยกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนและพุทธบริษัททั้งหลายอาตมาภาพ พระครูประโชติวชิรากรเจ้าอาวาสวัดคอยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีวันนี้มีคณะญาติโยมทั้งหลายนำมาเที่ยวมากราบพระมาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองคือวัดคอยนี้คือเป็นวัดที่เก่าแก่ ที่ท่านทั้งหลายได้เห็นในอุโบสถนี้ อุโบสถนี้สร้างมาพ.ศ. สองสี่ศูนย์ศูนย์ เมื่อรวมอายุแล้ว อุโบสถหลังนี้อายุประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดปีเป็นอุโบสถหลังเก่า แต่ได้ สร้างขึ้นมาใหม่ในขณะนี้ ก็สร้างมาแล้ว ประมาณสามปีเกือบสี่ปี ก็ยังไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ถ้าบุคคลใดมีกำลังที่จะมาร่วมสร้าง อุโบสถ หรือศาสนวัตถุ ทางวัดคอยก็ขอเชิญทุกท่านทุกคนนะที่มีจิตใจที่เป็นบุญเพราะฉะนั้นทางวัด ก็ขอเชิญ ท่านทั้งหลายนำมาร่วมบุญในวัดคอยกัน วันที่ยี่สิบสี่ตรงกับวันอาทิตย์มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางวัดคอยมีการหล่อพระหล่อระฆังขอเชิญท่านสาธุชน ผู้ใจบุญทั้งหลาย มาร่วมกัน หล่อพระ เพื่อประดิษฐานไว้ที่หน้าอุโบสถ และหลังอุโบสถ ส่วนระฆังนั้น หล่อขึ้นสู่หอระฆัง จำนวน ห้าใบด้วยกัน เพราะฉะนั้น คณะเจ้าภาพ ที่มีความอุตสาหะ ในการหล่อในครั้งนี้ก็คือคุณมนูน คุณธนวรรณรุ่งเสรีชัย ซึ่งเป็นเจ้าภาพหลัก ตลอดทั้งคณะญาติโยมและท่านสาธุชนทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพกัน เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์ก็ขอเชิญ คณะญาติโยมและท่านสาธุชนทั้งหลายมาร่วมกันหล่อพระหล่อระฆัง เพื่อเป็น นิมิตหมายและเป็นสิริมงคลให้กับตัวของเราเองโอกาสนี้ก็ขออนุโมทนาบุญและกุศล ที่ท่านคณะเจ้าภาพและท่านสาธุชนทั้งหลายได้มาร่วมกัน ด้วยกาย สามัคคี วาจาสามัคคีและใจสามัคคี ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าสุขาสังคสะสามัคคี คือความพร้อมเพรียงในหมู่คณะนั้นย่อมนำความสุขมาให้ เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญและกุศล กับท่านคณะเจ้าภาพ เพราะฉะนั้นขอให้บุญทั้งหลายทั้งปวงที่เราท่านทั้งหลายทำไว้ดีแล้วดังที่พระเจ้าทรงตรัสว่าขุนทรัพย์คือบุญ เป็นขุนทรัพย์ที่ผู้ใดเป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตามฝังไว้ดีแล้วขุนทรัพย์เหล่านั้นย่อมติดตามตนไปประดุจเงาติดตามตัวเข้าไปฉันใดก็ฉันนั้นขอให้บุญที่เราได้กระทำในวันนี้จงมารักษาท่านคณะเจ้าภาพ และท่านสาธุชนทั้งหลายจงมีแต่ความสุขและความเจริญให้มีความสุขกายและสุขใจ ให้มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติสติคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยถูกต้องตามทำนองของธรรมแล้วขอให้บุญนั้นจงสำเร็จและจงสำเร็จและจงสำเร็จแก่ท่านคณะเจ้าภาพและท่านสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ค่ะวันนี้นะคะจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดหนองละมั่งทองนะคะตำบลบึงทับแรดอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรค่ะค่ะวันนี้นะคะจิ๊บก็มีสาระดีๆนะคะเกี่ยวกับการการสร้างต่างๆนะคะภายในวัดนะคะมาฝากท่านสาธุชนนะคะค่ะวันนี้นะคะจิ๊บก็ได้ยืนอยู่กับพี่กำนันนะคะขอกราบสวัสดีพี่กำนันค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับก็ผมนะครับกำนันเศรษฐโชคอยู่ครอบนะครับก็เป็นกำนันตำบลบึงทับแรดนะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็จะมาขอเชิญชวนนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับทำบุญนะครับหล่อพระประธานอุโบสถวัดหนองละมั่งทองครับเป็นพระพุทธชินราชหน้าตักแปดสิบสี่นิ้วครับวันที่สิบแปดและสิบเก้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ขอเชิญนะครับร่วมบุญร่วมแรงศรัทธานะครับในการสร้างอุโบสถและหล่อพระประธานประจำอุโบสถวัดหนองละมั่งทองครับ
ค่ะและภายในวันนี้ค่ะกำลังก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะและใครที่อยากจะร่วมงานบุญนะคะต่างๆนะคะติดต่อได้นะคะที่ทางเบอร์โทรศัพท์ของวัดหนองละมั่งทองนะคะติดต่อเจ้าวาดได้โดยตรงนะคะและใครที่มาไม่ได้นะคะก็ขอเชิญท่านสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมบุญต่างๆได้ในงานนะคะวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ใช่ครับ
นะคะงานเททองหล่อพระประธานในพระอุโบสถของวัดหนองละมั่งทองค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวน้องจิ๊บนะคะจะพาท่านสาธุชนผู้ใจบุญนะคะเข้าไปกราบสักการะหลวงพ่อและไปชมบรรยากาศภายในวัดหนองละมั่งทองนะคะว่าก่อสร้างไปถึงไหนแล้วกันเดี๋ยวตามจิ๊บกับพี่กำนันนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดหนองละมั่งทองกันเลยค่ะ
ครับ
ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านอาตมาภาพพระสมุรุ่งปัญญาวโร เจ้าวาดวัดหนองระมั่งทองเจ้าคณะตำบลจันทิมาบึงทับแรด ตำบลบึงทับแรดอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรทางวัดกำลังจะเริ่มจัดงานหล่อพระประธานอุโบสถ หล่อหลวงพ่อพระพุทธชินราชจำลอง หน้าตักแปดสิบสี่นิ้วสูงสองเมตรห้าสิบทางวัดยังขาดจตุปัจจัยในการดำเนินการ หล่อพระประธานจึงขอเชิญชวน ญาติโยมผู้มีใจบุญใจศรัทธาที่มีกำลังทรัพย์จะมาร่วมบุญกับทางวัดหนองระมั่งทอง คนละเล็กคนละน้อยหรือรับเป็นเจ้าภาพหลักเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ในการหล่อพระก็ขอเรียนเชิญได้ที่ทางวัดหนองระมั่งทองมีให้บูชาทองแท่งตั้งแต่ก้อนใหญ่ก้อนเล็กและก็แผ่นทองที่ทางวัดได้จัดให้ญาติโยมทุกท่านมาร่วมบุญได้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ท่านใดอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลสามารถติดต่อทาง เฟซบุ๊ก ได้ชื่อ เฟซบุ๊ก พระสมุรุ่งปัญญาวโรขอเชิญญาติโยมทุกคนทุกท่านได้มาร่วมบุญงานหล่อพระประธานอุโบสถในวันที่ สิบแปด สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านมาร่วมบูชาทองแท่งเพื่อที่จะได้หล่อพระประธานอุโบสถณวัดหนองระมั่งทองตำบลบึงทับแรดอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรได้ที่พระสมุรุ่งปัญญาวโรเจ้าวาดวัดหนองระมั่งทองเจ้าคณะตำบลจันทิมาบึงทับแรดสุดท้ายก็ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ขอบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย ปกป้องคุ้มครองให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย จะนึกจะคิดปรารถนาสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้นะคะ เรื่องที่เราจะนำมาอัปเดตกับคุณผู้ชม แล้วก็ข่าวสารการท่องเที่ยวมีมาฝากแน่นอนค่ะ ช่วงนี้เนี่ยต้องขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวเก็บภาพความประทับใจที่ดอกชมพูพันทิพย์นะคะ บานสะพรั่งที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อำเภอกำแพงแสนค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของเทศกาลเที่ยวเมืองไทยค่ะ ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเตรียมพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ให้ผู้ชมนะคะ ได้ไปสัมผัสท่องเที่ยวของเมืองไทยเป็นแบบไหนมีรูปแบบไหนน่าวันนี้เรานำมาฝากกับคุณผู้ชมพร้อมกับข่าวสารที่น่าสนใจด้วยค่ะ เชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบชมความงามของดอกไม้ มาร่วมชมดอกชมพูพันทิพย์บานสะพรั่งที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมซึ่งปีนี้เริ่มออกดอกผลิบานตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์แต่จะบานสะพรั่งเต็มที่ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบหก มีนาคมนี้ตลอดแนวถนนสายวัฒนาเสถียรสวัสดิ์เป็นต้นดอกชมพูพันทิพย์หลายร้อยต้นความยาว สามจุดห้า กิโลเมตรให้ผู้ที่สนใจได้มาถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆกันความพิเศษของปีนี้คือจัดระเบียบการขับขี่รถยนต์ไม่สามารถวิ่งผ่านถนนสายดอกไม้นี้ได้แต่จะมีทางเลี่ยงให้เข้ามาจอดถึงบริเวณใกล้เคียงได้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายแก่นักท่องเที่ยวแต่ต้องระวังเรื่องรถจักรยานยนต์ที่ยังอนุโลมให้วิ่งบนถนนสายนี้ดังเดิมส่วนใหญ่ก็ใช้ความเร็วพอสมควรอีกด้วยอย่างไรก็ตามยังขอความร่วมมือห้ามโน้มกิ่งลงมาเพื่อป้องกันกิ่งต้นชมพูพันทิพย์หักเสียหายได้ กลับมาสร้างความคึกคักอีกครั้งกับงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบสอง โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเตรียมจัดใหญ่รวมสินค้าการท่องเที่ยวของไทยอาหารของฝากของที่ระลึกสินค้าดีเด่นดังครบทั้งห้าภูมิภาคพร้อมการแสดงที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์วิถีชีวิตท้องถิ่นให้ชมชิมช็อปแชะและแชร์อย่างตระการตารวมครบจบในงานเดียวเพื่อส่งมอบประสบการณ์ท่องเที่ยวไร้ขีดจำกัดและน่าประทับใจพร้อมโปรโมชั่นท่องเที่ยวราคาพิเศษวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
มหกรรมชี้ช่องรวยแฟรนไชส์ครั้งที่ สิบห้า จัดใหญ่ โดย พี เอ็ม จี ร่วมกับธนาคารออมสินและพันธมิตร ยกทัพแฟรนไชส์แบรนด์ดังกว่า หกสิบ บูธ จัดเต็มโปรโมชั่นแรงช่วงต้นปีที่เซ็นทรัลบางนา ครบจบสำหรับคนอยากมีธุรกิจ โดยทำเลศักยภาพให้เลือกกว่า สี่พัน แห่งทั่วประเทศ พร้อมสินเชื่อจากสถาบันการเงินสำหรับผู้มองหาแหล่งทุนต่อยอดธุรกิจ เน้นกลุ่มเป้าหมายผู้ที่ว่างงาน ผู้สนใจประกอบธุรกิจ ตอบโจทย์ครบถ้วนทั้งเรื่องแฟรนไชส์เงินลงทุนทำเลศักยภาพ และองค์ความรู้สำหรับคนอยากมีธุรกิจสร้างเม็ดเงินสะพัดได้ราว สาม มร้อยห้าสิบ ล้านบาท
แฟรนไชส์เนี่ยถือได้ว่าเป็นการสร้างสมประสบการณ์ของการทำงานมาอย่างต่อเนื่อง ใช้เวลายาวหรือว่าประสบความสำเร็จ ซึ่งพอเขาจดลิขสิทธิ์ปั๊บเอาโน้ตฮาวเหล่านี้สามารถขายให้กับลูกค้า คนที่มีรายได้น้อยก็ดี คนที่ต้องการเพิ่มอาชีพก็ดี หรือคนว่างงานก็ดีเนี่ยไม่ต้องลองผิดลองถูก คุณมาซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ขึ้นมาปั๊บเนี่ยคุณก็ได้ธุรกิจที่มีการทดลองมาแล้วว่าประสบความสำเร็จทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนั้นสูงขึ้น
เอ็น อาร์ เอฟ ผู้ผลิตจัดหาและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปรุงรสอาหาร อาหารสำเร็จรูป เครื่องปรุงสำหรับประกอบอาหาร ประกาศแผนธุรกิจในปี สองพันยี่สิบสี่ เดินหน้าที่จะขยายสาขาต่อเนื่อง ลงทุนในร้านค้าปลีกส่งที่ประเทศอังกฤษ ตั้งเป้า สิบสอง สาขา เพื่อมุ่งสู่การเป็น Omnichannel และเป็นแพลตฟอร์มซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียที่ใหญ่ที่สุดในลอนดอน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมือง พร้อมนำเสนอสินค้าอุปโภคบริโภค อาหารสด อาหารแห้ง วัตถุดิบปรุงอาหาร ของใช้ในบ้านและสินค้าเอเชียอื่นๆ ให้กับผู้บริโภคชาวเอเชียที่อาศัยอยู่ในลอนดอนได้อย่างครบครัน เชื่อมั่นอาหารไทยมีศักยภาพสูงที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ในเรื่องของ Bamboo Mart นะครับหรือซูเปอร์มาร์เก็ตของ เอ็น อาร์ เอฟ เองนะครับภายในปีนี้หรืออีก สิบแปด เดือนข้างหน้าเนี่ยเราน่าจะใหญ่ที่สุดในลอนดอนครับสิ่งที่เราจะส่งเสริมนะครับภาคส่งออกนะครับแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ของนโยบายของประเทศไทยเนี่ยก็คือจัดกิจกรรมนะครับเช่นสงกรานต์ที่ลอนดอนนะครับซึ่งหวังว่าภายใน สิบสอง เดือนนี้ก็จะเห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นโอกาสให้กับผู้ส่งออกไทย
สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนหรือสวพส จัดงานวันถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนลดการเผาและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า แบบบูรณาการและมุ่งเป้า ณ บ้านแม่วาก ตำบลแม่นาจร อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ประยุกต์ใช้องค์ความรู้จากโครงการหลวง และใช้องค์ความรู้จากผลงานวิจัยในการปรับระบบเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างรายได้และยังช่วยลดการเผาในพื้นที่เกษตร
เราเนี่ยทำงานโดยการปรับองค์ความรู้หรือรูปแบบของโครงการหลวงเนี่ยไปพัฒนาแล้วก็ขยายผลเพื่อที่จะช่วยให้เกษตรกรบนพื้นที่สูงเนี่ยได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราก็พยายามที่จะทำให้เกิดเป็นพื้นที่ต้นแบบขึ้น อย่างเช่นที่อำเภอแม่แจ่ม การจัดงานในวันนี้เนี่ยถือเป็นการเริ่มต้น kick off ให้แม่แจ่มเนี่ยเป็นเสมือนพื้นที่ต้นแบบในการที่จะขยายผลไปยังพื้นที่อื่นต่อไปค่ะ
ผลสำเร็จจากพื้นที่ต้นแบบบ้านแม่วากจะขยายผลไปยังชุมชนบนพื้นที่สูงอื่นๆ โดยเฉพาะในพื้นที่เป้าหมายเร่งด่วนภาคเหนือตอนบนตามบริบทเชิงพื้นที่อย่างยั่งยืน กูลิโกะเปิดตัวป๊อกกี้ครัชต่อยอดความเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์บิสกิตยอดนิยมของไทย มุ่งขยายฐานลูกค้ากลุ่มคนวัยทำงาน เดินหน้าพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคทุกกลุ่ม พร้อมทั้งสร้างโอกาสในการทาน กูลิโกะจะขยายกิจกรรมการตลาดผ่านป๊อกกี้คาเฟ่นำห้ารสชาติหลักของป๊อกกี้มาทำเป็นเมนูเครื่องดื่มสูตรพิเศษ ห้า เมนู เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ให้แก่ผู้บริโภคในไทย ให้ป๊อกกี้เข้าไปอยู่ในไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น ซึ่งครั้งนี้ดึงซีนุนิวร่วม up จังหวะความสุขสนุกขึ้นกับป๊อกกี้ในฐานะกูลิโกะ Friend ขยายฐานสู่กลุ่มผู้บริโภค Gen Z
วันนี้เราก็ได้นำสินค้ารสชาติใหม่นะครับคือ Pocky Crush มาออกสู่ตลาดเมืองไทย Product เราสามารถบริโภคได้เนี่ยไม่เฉพาะในเรื่องของการกินเป็น snack เท่านั้นเรานำตัวที่เราเรียกว่า Pocky Cafe มาเป็นตัวอย่างให้กับผู้บริโภคเมืองไทย ก็คือการเอาตัวป๊อกกี้เนี่ยแหละครับมา pair กับเครื่องดื่มตระเวนไปทั่วเมืองไทย เดี๋ยวเราจะอัปเดตใน Facebook Fanpage เราให้คอยติดตาม ขอฝากกูลิโกะนะครับแล้วก็แบรนด์ป๊อกกี้ให้อยู่คู่กับใจของผู้บริโภคเมืองไทยต่อไปนะครับ
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า ต้องบอกว่าในช่วงของมีนาคมจนถึงอาจจะประมาณเดือนกรกฎาคมเลยนะคะ ที่เมืองไทยของเราเนี่ยจะได้รับกับช่วงของฤดูร้อนนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมที่จะรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ แดดแรงหน่อย อุณหภูมิสูงหน่อย แต่ถ้าหากว่าเราหมั่นที่จะดื่มน้ำรักษาสุขภาพก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราได้ได้ดับร้อนได้ด้วยวันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ติดตามกันได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์ทางททบห้า รายการวิถีธรรมวิถีไทยค่ะ สวัสดีค่ะ